สวัสดีครับมาพบกับผมช่องพี่มิวกาเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ อีกแล้วนะครับคือวันนี้ผมไปเจอ player ดังคนหนึ่งก็ชื่อกับพี่โฟน แล้วทีนี้ผมไปเจอเขาใน Facebook แล้วผมจะท้าเขาเล่นเกมสนุกเกอร์นะครับเขาเป็นคนที่เล่นสนุกเกอร์เก่งมากเลยครับขอมาหน่อยครับพี่โฟนครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ พี่โฟนก็เป็น player คนดังแต่โทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับเอามาแล้วครับมาแล้วมาจัดกันเลยครับ พี่โฟนขานี่กากมากเลยค่ะ โอ้ติดแล้วครับ พันห้าเลยนะครับพี่โฟนขา เอาผม เป็นคนเริ่มหลังนะครับ อร่อยต้อย ร้อยพี่โฟนก็แทงเสร็จก่อนนะครับ แทงแดงไม่ได้ครับพี่โฟนครับ คุณเป็น player คนดังจริงหรือเปล่าเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ พี่โฟนแทงขาวลงจานเลยครับ <laughs> เอ้าเล่นยังไงต่อเนี่ยไอ้เหี้ย เล่นปืนต่อวะ player ช่องนี้เล่นไม่ค่อยเป็นเอ้ามาแล้วครับ เย้ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับดู step ผมนะครับ เออเออมาแล้วเออ เดี๋ยวเจอผมต่อนะครับผม เย้ลูกแดงว่ะ ไกลเป็นมักเลยเฮีย เอ้าทำไมพี่โฟนได้แทงต่อล่ะครับด่านอะไรครับเนี่ย อ๋อพี่โฟนครับขอหนึ่งเพลงครับ เอาเร็วเอาเร็ว เล่นยังไงวะเนี่ย กดตรงไหน พี่โฟนครับกดตรงไหนครับ เลื่อนไม่ไม่มีไม้เลื่อนครับ มันจะแทงยังไงเนี่ย พี่โฟนครับสอนหน่อยครับ อ๋อครับมาแล้วครับแหมผมก็เป็นอาจารย์โฟนจริงๆครับจัดเลยครับ โอ้ย สงสัยเกมนี้จะจบลงใจชนะของผมนะครับเนี่ย นะครับ อ๋อผมได้แซงทองแล้วครับเกมนี้คงจบลงแล้วนะครับผมว่า ลง step ผมครับ step ครับโอ้โห จัดมาครับพี่โฟนครับ ไม่เข้าแล้วครับพี่โฟน โอ้ย ปรมาจารย์จริงๆครับได้กับคนนี้ไม่ธรรมดาแหมเป็นการชิ่งลูกที่เทพมากๆเลยครับ เอากลัวอ๋อถึงจานตันแล้วครับ เอากดกดได้ไหมครับ กดได้ไหมครับอ๋อเดี๋ยวมาเลยครับ โอ้ จบเกมมาแล้วครับ ใครชนะ อืม ผมไม่ธรรมดาจริงตบปรมาจารย์ได้ครับขนาดปรมาจารย์โชว์ลูกชิ่งนะครับเนี่ย อ่า ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครถูกใจหรือชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ช่องผมด้วยนะครับพี่มิวขาเทพซ่าสุดสุดจีเต็กครับผมครับ